สวัสดีครับพี่น้อง มาชมคอนเทนต์ มื้อที่สองนะครับพี่น้อง เตะฟุตบอลเข้าหวิงครับผมอันนี้เป็นกติกาใหม่ นะครับพี่น้องผู้ใดเตะเข้าลูกแรกครับผมได้เลยยี่สิบบาทลูกที่สองได้สี่สิบบาทลูกที่สามได้หกสิบบาทครับผมแต่มื้อนี้มีคนเตะเข้าแล้วครับ รับชมครับคลิป เตะฟุตบอลเข้าหวิงครับผม รับชมครับพี่น้องว่าผู้ใดเตะเข้าครับ
หือไอ้หนึ่งไปทั้งหมดไก่
ผมลองเตะเบิ่งครับพี่น้องโอ้เข้ายากอยู่ครับพี่น้องขนาดไกลๆเด้ครับพี่น้อง
หาพริกแท่งเอา
น้องคนนี้ก็เตะใกล้เคียงครับพี่น้องเกือบเข้า
เนี่ยเขายิงเขาเขาว่าได้เนี่ย เฮ้ยโอ้ย เอา มอบเต็มๆครับครับโอเค โอ้ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว ในนัดครับได้ไปแล้ว
สรุปครับมื้อนี้นายนัทครับยิงได้คนเดียวครับ